เอาล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะ กลับมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
กับคุยข่าวก่อนเที่ยงนะคะ วันนี้ on air กันเหมือนเดิม ย้ายเป็นช่องสิบแล้วนะ
ใช่แล้ว อ่าใช่แจ้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติจะเป็นช่อง
ค่ะ
สิบหก นะคะตอนนี้
ใช่วันหวยออก วันนี้เปลี่ยนเลข
อ่าไม่ ไม่เอาแบบนั้นฉันไม่เอา
อันนี้คือย้ายมาอยู่ช่องสิบประมาณว่าหุ่นเราสองคน
เออ
ขอเป็นเลขหนึ่งตัวหนาๆ
ไม่ได้ค่ะ <laughs> ดิฉันขอเลขหนึ่งคุณเอาเลขศูนย์ไปดีกว่านะ
บ้าฉันออกใจเอวบางร่างน้อยสั่นสะเทือนแผ่นดิน
ปกติค่ะเราจะออนช่อง สิบหกนะคะ
อาจารย์เลขอะไรดีคะงวดนี้
ผมมาขั้นกลางเลยนะ
เออ
อ้าววันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีครับ
อาจารย์
วันนี้นะคะเป็นคิวของสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อวานเราจัดการชีวิตไปแล้ว วันนี้เรามาจัดการทรัพยากรกันบ้าง
วันนี้เราจับกัน อ๋อถูกต้อง
นะคะ หลังจากที่อาจารย์ยกย้ายฝ่ายมา
อ่าฮะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ครับ อาจารย์วรรณวิจิตรนะครับอาจารย์ประจำสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ครับ
ค่ะ อื
ค่ะ วันนี้อาจารย์วรรณะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการจัดการทรัพยากรมนุษย์
ม อ่าฮะ
วันนี้มีอะไรมาฝากกันบ้างคะ
ครับ
เรื่องเรา
อ่าสำหรับวันนี้นะครับจะมาคุยเรื่องว่าเราเรียนทางด้านสาขาการจัดการมนุษย์เนี่ย
อ่า
ค่ะ
เรียนไปแล้วจะไปทำอะไร
อืม
อ๋อคือแน่นอนเราเรียนเราก็ต้องมุ่งที่จะแบบหางานทำสายที่เราจบมาอะไรอย่างนี้
นะคะ ค่ะ
เรียนแล้วได้อะไรเรียนแล้วเป็นอะไรได้ต่อไปบ้างทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ค่ะ
ใช่ครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะพูดว่าจบแล้วทำงานอะไร
อืม
ค่ะ
อันนี้เนี่ยต้องรู้ก่อนว่าเรียนเนี่ย เราเรียนไปเพื่อ
เพื่ออะไร
เพื่ออะไร
ทำอะไร
อ่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
า
ก็ถ้าเรียนทางด้านการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์แน่นอนครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราไปทำงานเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับการบริหารคน
อื
อื
ม
ใช่ไหมครับ
ม
ไม่ว่าจะองค์กรใดก็ตามนะครับ
ค่ะ
เรื่องของคนเนี่ยมีอยู่ทุกองค์กร
อ่า
อือฮึค่ะ
นะครับ เริ่มตั้งแต่เราจะรับสมัครคนเข้ามาทำงานใช่ไหมครับจะดูว่าเราจะรับคนแบบไหน
อืม
อือฮึ
อืม
ใช่ไหมครับ จะเอาแบบเด็กแนวไหม
อ่า
อื
อ่า เราจะรู้เรื่องของความรู้ความสามารถ
ม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ รับเขาเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะพัฒนาให้เขามีความเก่งความสามารถอย่างไรให้กับองค์กร
อื
อือฮึ
เก่งแล้วจะต้องอยู่กับองค์กรได้ด้วย
ม อืม อ่าไม่ใช่เก่งแล้วบอกว่า
อ่าแน่นอน
ใช่
ฉันเก่งอ่ะ ฉันจะทำอะไรก็ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
อันนี้หน้าที่หลักๆที่
ค่ะ
ค่ะ
เราเรียนแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถไปทางนี้
อืม ค่ะ
อื
นะครับ
อืม
ม คือว่าก่อนที่เราจะไปจัดการอย่างอื่นเราจัดการตัวเองก่อน
จัดการตัวเองก่อน นะคะ อ่า แล้วในเรื่องราวของในส่วนวิชาการเรียนค่ะอาจารย์
ครับ
เราจะเน้นตัวไหนมากที่สุดคะอาจารย์
ในวิชาการเรียน
เน้นวิชาใช่
นะครับ ถ้าในสายของการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับ ตัวแรกที่นักศึกษาจะเรียนคือภาพรวมเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
อือฮึค่ะ
แล้วก็จะไปเจาะลงไปทีละทีละเรื่องที่มีความสำคัญ
อืม
ตั้งแต่เรื่องของการสรรหา
อืม ค่ะ
เรื่องของ เอช อาร์ ดี การพัฒนาใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อ
เรื่องของสวัสดิการ
ค่ะ
กฎหมายแรง
อืม
แรงงานนะครับ
อืม
ค่ะ
พอดีอาจารย์เป็นคน
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึง
เป็นคน ติดทองแดงนิดหน่อย <laughs> นะครับ
นะคะ
ครับ
อืมแล้วในในส่วนการเรียนเนี้ยเราจะมีแบบว่าเรียนในหลักจิตวิทยาในการคัดเลือกคนด้วยไหมอาจารย์
ครับ อ่าแน่นอนครับแน่นอน
อืม
เพราะว่าเรื่องของการคัดเลือกคนเข้าทำงานเป็นหน้าที่ที่สำคัญหน้าที่หนึ่งของ
ค่ะ อืม
หน่วยงาน เอช อาร์ อยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะค่ะ
เรื่องที่เขาจะ ต้องใช้จิตวิทยาในการคัดเลือกอย่างไร อันนี้ต้องเรียน ต้องเรียนอยู่แล้วครับเพราะเป็นหน้าที่เริ่ม
อืมต้องบังคับเรียนอยู่แล้ว
อืม
ต้นที่จะเอาคนเข้ามาเนี่ย
อืม เมื่อเรา
ถือว่าเป็นประการแรกใช่ไหมครับ
อาเมื่อเวลาเราเห็นแบบว่าคนมาสมัครงาน
การ
เราจะดูแว็บแรกตั้งแต่หัวจรดเท้า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์คือมันจะใช้แนวจิตวิทยาในการแบบประเมินขั้นแรกใช่ไหม
อื ม
ใช่
คะ
เริ่มจากบุคลิกก็เป็นสิ่งสำคัญก่อนนะ
ค่ะ
ใช
และใน่ส่วนของการฝึกงานล่ะคะอาจารย์
ครับ
เป็นไงบ้างคะ สำหรับการฝึกในส่วนของการจัดการทรัพยากรมนุษย์
ตอนนี้นัก นักศึกษานะครับ เรา เราเรียนวิชาการความรู้ในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นภาคทฤษฎีนะครับ ก็เวลาออกปฏิบัติงานเพื่อไปเรียนรู้การปฏิบัติงานจริง
อืม
ค่ะ
ตัวนักศึกษาของสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ตอนนี้จะเป็นลักษณะของสหกิจ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับสหกิจทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ออกไปเรียนรู้ลักษณะงานที่ตรงกับสาขาวิชาชีพเขาจริงๆ
อา ค่ะ
เวลาเขาไปก็จะทำงานในส่วนงานของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ของหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอช อาร์ เอ็ม หรือเอช
ค่ะ
อาร์ ดี
อืม
นะครับนักศึกษาก็จะเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ได้ทำงานจริงๆกับหน่วยงาน
อือฮึ
อืม
รู้ว่ารุ่นพี่นะครับ รู้ว่าบุคลากรทางด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์เวลาเขาอยู่ในสถานประกอบการเขาทำอะไรกัน
ค่ะ อื
อือฮึ
ม
สี่เดือนเต็มๆนะครับ
คือ
อืม
กับโครงการ
ต้องเรียนรู้
แต่ แต่ในการส่วนฝึกงานนี้เราก็ไม่สามารถที่เราจะแบบว่าไปรับพนักงานขององค์กรเขาได้ใช่ไหมคะ เราแค่ดูช่วย ๆ พี่เขา อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า นักศึกษาที่ไปในโครงการนี้นะครับ เขาได้ทำงานเสมือนพนักงาน
อืม
ค่ะ
คนหนึ่งของสถานประกอบการนะครับ
อือฮึ
เท่าที่ไป ไปคลุกคลีและคุยกับนักศึกษาเนี่ย
ค่ะ
ได้ทั้งการนิเทศด้วย
อา
อ๋อไม่ใช่ขออภัยนะครับ ได้การสัมภาษณ์งานเบื้องต้น
ค่ะ อา
เวลาบุคลากรคนสมัครงานของบริษัทเข้ามายื่นใบสมัครก็จะมีการสัมภาษณ์เบื้องต้น
อืม
ค่ะ
อืม
นักศึกษา เขาให้นักศึกษาเรียนรู้ที่จะ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
อืมคือเราได้มีพื้นฐาน
อ๋อ
แล้วก็ในการสัมภาษณ์ไปในตัวเลย ต่อไปเราไปเป็นเจ้าหน้าที่ทางฝ่าย
ครับ
เอช อาร์ จริง ๆ เราจะได้แบบว่า เฮ้ย เราจะ ส
เราผ่านตรงนี้มาแล้วนะ
ใช่
เป็นบททดสอบมาแล้ว
ใช่ บททดสอบ
เก่งเลย
อืม มีน้อง
ครับ
ๆ หลายคนแบบว่ามีเข้ามาปรึกษาอาจารย์ไหมคะว่า "พี่ หนูท้อจังเลย หนูไม่รู้จะทำยังไง
อะฮะ
หนูเป็นคนไม่ค่อยกล้าคุย ไม่ค่อยกล้าสัมภาษณ์ใคร" อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อาครับ
แบบเป็นคนขี้อาย อะไรอย่างเงี้ย
อ่า นักศึกษามีแน่นอนที่ ที่ที่เป็นคนขี้อาย
อืม
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก แต่กระบวนการเรียนในมหาวิทยาลัยอะนะครับ
อืม
ค่ะ
จะเป็นตัวที่ทำให้เขาได้ฝึกฝนตัวเอง
ค่ะ
อือฮ
เวลาเรียนก็มีการนำเสนอหน้าห้อง
ึ
โดยเฉพาะถ้าเป็นนัก นักศึกษาในสาขาวิชาที่ต้องใช้เรื่องของทักษะการพูด
ค่ะ
ค่ะ
ทักษะอะไรที่ต้องกล้าแสดงออก ตรงนี้การเรียนการสอนจะเน้นให้เขาได้แสดงออกในคาบวิชาในแต่ละที่สอน
อืม
ฝึกฝนตัวเองมาตลอด
อือฮ
ฝึกฝนตัวเองมาตลอดครับ
ึ
แล้วเขาจะเก่งขึ้นโดย โดยที่เขาไม่รู้ตัว
อา
อา
อัตโนมัติไปเลย
อัตโนมัติใช่
เราผ่านมาแล้วไงคุณ
อา
เรามีพื้นฐานมาแล้ว ต่อไปก็แบบ เฮ้ย หวานหมูเลยสบาย
อา
ๆ อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถทำได้เลยเนาะ
อืม ค่ะ แล้วเหมือน อ่า กิจกรรมโครงการที่ผ่านมานะคะในส่วนของสาขาล่ะคะอาจารย์
ครับ
มี มีกิจกรรมอะไรบ้าง?
อะฮะ ค่ะ
ถ้าภาพรวมนะครับ ตอนนี้เราพยายามที่สนับสนุนนักศึกษาเนี่ย อ่า เข้าแข่งขันในเวทีวิชาการ
อืม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทั้งระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับประเทศนะครับ
อืม
ตัวล่าสุดที่กำลังทำอยู่เนี่ยก็คือโครงการกล้าใหม่ใฝ่รู้
อืม อาใช่
ใช่ไหมครับ
กล้าใหม่ใฝ่
ค่ะ
ใช่ครับ
รู้ ค่ะ
ใช่
ที่ที่เป็นลักษณะของที่เข้าไปพัฒนาชุมชนใช่
ค่ะ
อือฮึ
ไหมครับ เพื่อไปเพิ่มพูนความรู้นะครับ ในเรื่องต่างๆที่นักศึกษาเนี่ยเขาคิดรวมถึงกัน
อืม ค่ะ
อือฮึ ค่ะ แล้วก็เดินเข้าหาชุมชน อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอื
อืม
ม
นะคะ
ก็เป็นการรวมกลุ่มกัน
เหมือนเป็นการแบบว่าไปคลุกคลี แล้วก็ไปสัมผัสชีวิตจริง ๆ ของเขาเลย เราจะได้รู้ว่า
ครับ
เอ่อ เขาใช้ชีวิตอะไรยังไง
ครับ
ค่ะ
คือแบบว่า <tsk> เราทำความสนิทกับเขาไปในตัวเลย
ครับ
อืม
แล้ว
ชุมชนเขารู้สึกดีนะคุณ ถ้าเข้าถึงเขาอย่างงี้
ใช่
แล้วก็นำความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาเนี่ยนะครับ
อา
ไปพัฒนา
อา ค่ะ ไปเผยแพร่เขาให้ความรู้เขา
นะครับให้กับกลุ่มชุมชนตรงนั้นด้วยใช่
อื ม ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของเวลาวิชาสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ นอกจากงานทำพวก เอช อาร์ นี่เราสามารถทำงานอะไรได้บ้าง
ครับ
อือฮึ ค่ะ
ถ้าเรียนทางด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ
อืม
ค่ะ
อ่า อยู่ในคณะบริหาร
อา
นะครับ
อืม
เราเรียนจบออกไปถ้าไม่ได้ทำงานทางด้านสายการจัดการทรัพยากรมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
อืม
ทางด้านสายบริหารเราสามารถทำได้หมด
อือฮ
อืม
นะครับแต่นิดนึงนะครับ
ึ
เรียนทางด้านบริหารคนเนี่ย อ่า ผมคิดว่าไม่ตกงานแน่
อืม
คนเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญ
ถูกต้อง
ใช่
ในการทำงานของทุกบริษัทอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่
อาค่ะ
นะครับอะไรใช่
ไม่มีคนทำงานไม่ได้
ถูกต้อง <chuckles>
อะไรที่เกี่ยวข้องเรื่องคน
<laughs>
สาขานี้สามารถประยุกต์ใช้และก็ทำงานได้หมด
อืม อื
อื้อฮื
ม
อ
ก็ถือว่าเป็นสาขา
ถือว่ามี
สสาขาสาขาหนึ่งที่มีความสำคัญต่อองค์กรทุกองค์กร
ใช่ หลากหลายช่องทาง ใช่
ใช่
นะคะรวมไปถึง
เพราะว่าเราต้อง มุ่งเน้นในการบริหารคนไงคุณอืม
น่าจะเป็นเกี่ยวกับโรงเรียนด้วยไหมคะอาจารย์ เออ
โรงเรียน
เหมือนการรับสมัครนักเรียนอะไรเข้ามานี่อาจจะมีส่วนบ้างไหมคะอาจารย์
ใช่ๆ ๆ
อ่า การรับสมัครนักเรียนเหรอครับ
นั้น
สแกนนักเรียน อะไรอย่างงี้อาสแกนเราเออ
สแกนนักเรียนสแกนคุณครู
ประมาณนั้น
คุณครูมาใหม่คุณครูรับสมัครคุณครูใหม่
ครับ ครับ
อะไรอย่างงี้
อ
ในใน
อาจารย์
ในโรงเรียนเองก็จะมีฝ่าย
า
เอช อาร์ อยู่
อา
อ
ใช่ไหมครับเพื่อดูแลดูแลรับสมัคร
ืมต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมค
อืม
คุณครู
ะ? อะฮะ
อา
พัฒนาศักยภาพคุณครู
อือฮึ
อา
ใช่ไหมครับ กฎระเบียบวินัยต่างๆ ก็จะเป็นฝ่ายงานพวกเนี้ยเข้าไปดูแล
อืม
อื้อฮือ
นะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นส่วนงานที่สำคัญมากเลยสำหรับองค์กร
สำคัญมาก
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจ
ครับ
อาใช่
รัฐบาลเอกชน ก็ต้องมี เอช อาร์ หรือว่ามีการจัดการทรัพยากรมนุษย์เพื่อที่
ถูกต้อง ถ้าไม่มี เอช อาร์ ก็ไม่มีเรามานั่งอยู่อย่างงี้ ถูกไหมคุณ
ขอบคุณ เอช อาร์ ค่ะที่รับหนู <laughs> นะคะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
อยากจะให้อาจารย์ทิ้งท้ายกันนิดนึงนะคะ
ครับ
สำหรับสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ
ถ้าน้องๆมีข้อมูลที่จะสงสัย
อะฮะ
ครับ
ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
สำหรับสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ
ค่ะ
ที่ผมมาเป็นตัวแทนของสาขา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่สำหรับนักศึกษา
อืม
นะครับที่จะติดต่ออาจารย์ก็เท่าที่ทราบตอนนี้ห้องพักอาจารย์อยู่ที่ตึก
ค่ะ
อาคารสงขลาชั้นสองนะ
อ๋อ
อืมค่ะ
ครับตอนนี้นักศึกษาในสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์เองเนี่ยจะทราบกันดีแต่ไม่เพียงแต่นักศึกษาในสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์เท่านั้นนะครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกสาขาที่มีความ
อืม
ข้องใจสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์
อืม ค่ะ
หรืออยากจะปรึกษาอาจารย์นะครับ ก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นอาจารย์ในสาขาวิชาตัวเองเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็ยินดีต้อนรับนักนักศึกษาทุกคน
ค่ะติดต่อสอบถามได้เบอร์โทรอะไรคะอาจารย์
อ๋อค่ะ
อ่าเบอร์โทรนี่เอาเบอร์โทรตรงอาจารย์เลยไหมครับหรือว่า
เบอร์ เบอร์ออฟฟิศก็ได้ค่ะเบอร์สำนักก็ได้หรือว่าจะเบอร์สายด่วนอาจารย์เลยก็ได้ค่ะแล้วแต่
<laughs>
<laughs> ได้ครับ
แล้วแต่อาจารย์สะดวกอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ เบอร์ที่ห้องนะครับ
ค่ะ
อ่าค่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่ครับ
อ่าห้องห้องอะไรคะอาจารย์ห้องห้องทำงานหรือว่าหรือว่าห้องพัก
ห้องห้องห้องทำงานนะคะห้องทำงาน
ห้อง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 
<laughs> โอ้ยหนูหนูคิดลึกนะคะเนี่ย
ห้องห้องทำงานครับห้องทำงานครับห้องทำงาน
ค่ะ นะคะ
ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นศูนย์เจ็ดสี่สองศูนย์สามสี่ห้า
ค่ะ
สามสี่ห้า
อ๋อสามสี่ห้า
ครับ
จำง่ายๆสามสี่ห้า
นะคะ
ครับ
อือหือ
เรียง นะคะ
ครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณอาจารย์วรรณะมากเลยนะคะจากสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะกับเพลงเพราะที่ยังค้างค้างกันอยู่ค่ะ
ค่ะ